ผีป่าช้า ในหุบเขาอันเงียบสงัดมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติ การเดินทางเข้าออกของหมู่บ้านนั้น ไม่สะดวกมีเพียงสองเส้นทางที่สามารถเดินทางได้เท่านั้น เส้นทางแรกเป็นทางหลวง แต่ต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมง ในการเดินทางเส้นทางที่สองเป็นทางลัดเดินทางผ่านป่าช้าเก่าแก่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่กล้าใช้เส้นทางนี้ โดยเฉพาะเวลากลางคืน บรรยากาศเงียบและมีความน่ากลัว วันหนึ่งมีการจัดงานวัดขึ้นอีกหมู่บ้านหนึ่ง สองหนุ่มเพื่อนซีชื่อว่าแดงและเอกได้รับรู้ว่ามีการจัดงานวัด จึงชวนกันไปเที่ยวงานวัดแห่งนี้ พวกเขาเลือกใช้เส้นทางลัดผ่านป่าช้า เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทาง ทั้งคู่จึงเดินและคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีความรู้สึกกลัวอะไร แดงและเอกเดินผ่านป่าช้า บรรยากาศเงียบสงัด มีแสงจันทร์ส่องสลัวส่องลงมากระทบพื้น และพวกเขาทั้งสอง ทั้งยังสอดส่องผ่านกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่อากาศเย็นเยือก เสียงนกร้องระงม บรรยากาศอึดอัด ความกลัวค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทันใดนั้นเองแดงก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามมาข้างหลัง เขาจึงหันไปมองแต่ก็ไม่พบใคร เสียงฝีเท้ายังคงดังต่อเนื่อง เอกเริ่มรู้สึกกลัว เขาถามแดงว่าได้ยินเสียงอะไรไหม แดงพยายามกลบความกลัวตอบเอกว่าคงเป็นเสียงสุนัขที่เดินแถวแถวนี้ แหละพวกเขาทั้งสองเดินต่อทำเป็นไม่สนใจสิ่งที่ได้ยิน แต่ความรู้สึกกลัวยังคงอยู่ในจิตใจ เอกรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองมาจากความมืด เขาหันไปรอบๆ แต่ก็ไม่มีอะไร ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้กับเสียงทารกร้องดังก้องมาจากด้านหลังเอก และแดงเริ่มกลัวและวิ่งหนี แต่ขาของพวกเขาเหมือนถูกมีอะไรดึงขาของพวกเขาไว้ เลยไม่สามารถวิ่งหนีได้ ทันใดนั้นเอกก็เห็นผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า เป็นผู้หญิงผมยาวสีดำสนิท ใบหน้าซีดเผือกดวงตาสีแดงก่ำมีเลือดไหลออกมาอาบแก้ม ร่างกายสวมชุดขาวโพลนเธออุ้มทารกไว้แน่น ในอ้อมแขนร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า เสียงสะอื้นดังก้องไปทั่วป่าช้า เอกรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ขนแขนลุกซู่ ในขณะเดียวกันแดงก็เห็นเงาดำอีกตัว เป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่ผิวหนังเหี่ยวย่น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองแดงด้วยความโกรธแค้นแล้วเขาก็ได้หัวเราะเยาะดังก้องไปทั่วป่าช้า เอกและแดงตกอยู่ในความหวาดกลัวสุดขีดพวกเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินทันใดแสงจันทร์ที่เคยสว่างไสวกลับกลายเป็นมืดมิดราวกับถูกกลืนกินด้วยความมืดทันใดนั้นเองเอกนึกถึงพระเครื่องที่ย่ามอบให้เขาคว้าพระเครื่องที่คล้องคอออกมาสวดภาวนาเสียงบทสวดดังก้องไปทั่วป่าช้าแสงสว่างจ้าสาดส่องไปทั่ววิญญาณร้ายทั้งสองตัวหายวับไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยอง เอกและแดงวิ่งหนีสุดแรงเกิดลมหายใจหอบเหนื่อยหัวใจเต้นระรัวเสียงกรีดร้องของพวกเขาดังไปทั่วป่าช้าด้วยความหวาดกลัวภาพเงาดำทะมึนของต้นไม้กลับแฝงด้วยความน่ากลัวพวกเขาไม่กล้ามองย้อนหลังอีกเลยเพียงมุ่งหน้าตรงเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านของพวกเขาความมืดมิดคืบคลานเข้าปกคลุมเอกและแดงพุ่งเข้าประตูบ้านล็อกประตูแน่นหนาเสียงกรีดร้องของพวกเขาสะท้อนไปทั่วบ้านร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวพวกเขากอดกันแน่นดวงตาเบิกกว้างจ้องมองไปยังความมืดมิดที่รายล้อมเวลาค่ำคืนอันยาวนานเอกและแดงนอนนิ่งเอาผ้าคลุมหัวแล้วกอดกันแน่นหลับตาปีด้วยความหวาดกลัวเสียงหมาหอนดังก้องไปทั่วเสียงแมลงร้องระงมสร้างบรรยากาศที่น่าสยดสยองเอกนึกถึงใบหน้าของผู้หญิงผมยาวสีดำสนิทใบหน้าซีดเผือดดวงตาสีแดงก่ำที่มีเลือดไหลอาบแก้มร่างกายสวมชุดขาวโพลนเธออุ้มทารกไว้แน่นในอ้อมแขนร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าดังก้องกังวานในหัวของเขาจนทำให้เขาเผลอหลับไปด้วยความหวาดกลัวและเหนื่อยล้ากับสิ่งที่พวกเขาทั้งสองได้เจอในป่าช้าเอกและแดงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนบ้านฟังเสียงของพวกเขาสั่นเครือเพื่อนบ้านต่างตกตะลึงบางคนขนลุกบางคนก็หวาดกลัวพวกแกโชคดีที่รอดชีวิตมาได้เพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดดูสภาพพวกแกเถอะผมหัวขาวโพลนไปหมดเลยคำพูดนั้นสร้างความหวาดกลัวให้กับเอกและแดงมากยิ่งขึ้นตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านไม่กล้าใช้เส้นทางลัดผ่านป่าช้าอีกต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ